สวัสดีครับผมน้ำเชื่อมครับ
สวัสดีครับ ผมน้ำอาร์มครับ
เฮ้ยทำไมน้ำอาร์มล่ะครับ
อยากเหมือนพี่น้ำเชื่อมครับ
เราสองคนนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
B2S แกะกล่องเย้
เย้ เอาละครับวันนี้เรามีอะไรมาแกะกันครับน้องอาร์ม
ครับผมพี่น้ำเชื่อมวันนี้นะครับมีสินค้า2ตัวด้วยกันนั่นคือกล้องนั่นเอง
กล้องสองตัวนี้เลยนะครับผม
นี่
ในมือผมนั่นก็คือ Children Fun Camera
ของอาร์มเป็นการ์ตูน digital camera นั่นเองครับ
สองรุ่นนี้นะครับเป็นกล้องสำหรับ
สำหรับเด็กนั่นเองครับผม
ครับอาร์มแกะเลย
ได้ครับ
ในระหว่างที่น้องอาร์มแกะนะครับผมจะขอเล่าเกี่ยวกับคุณสมบัติคร่าวๆของกล้องตัวนี้กันนะครับผม กล้องตัวนี้นะครับมากับหน้าจอขนาด2นิ้วนะฮะมีเกมภายในเครื่องนะครับทั้งหมด5เกมนะครับนอกจากจะถ่ายรูปได้ถ่ายวิดีโอได้แล้วก็ยังมีเกมให้เล่นด้วยนะฮะมีเมนูหลายภาษานะครับหนึ่งในนั้นก็คือเมนูภาษาไทยนะฮะ
ครับผม
ซึ่งจะทำให้น้องๆเนี่ยเข้าใจง่ายด้วยนะครับไม่ต้องวิ่งไปถามคุณพ่อคุณแม่
ครับผม
บ่อยๆนะฮะแล้วก็สามารถถ่ายวิดีโอได้แบบ Full HD ขนาดเท่าไหร่น้องอาร์ม
ขนาด 1080 พิกเซลนั่นเองครับ
นะครับมีสายชาร์จ
นี่ครับ
นะครับสายชาร์จตัวนี้นะครับเป็นสายชาร์จแบบ Micro USB นะครับแล้วก็มาพร้อมกับสาย
ครับผม คล้องคอนี่สีฟ้าใช่แล้ว
คล้องคอ สีฟ้าสดใสนะครับแบบนี้นั่นเองนะฮะ แล้วก็ แบตเตอรี่ตัวนี้นะครับที่มากับเครื่องเนี่ยก็คือ300มิลลิแอมป์นะครับ
ครับผม
ซึ่งถือว่าใช้ได้นานอยู่พอสมควรเลย
ครับพี่น้ำเชื่อม
นะฮะ ตัวนี้นะครับ รองรับเมมสูงสุดได้32 กิกะไบต์
ครับผม
นะฮะแต่ต้องเป็น Micro SD card เท่านั้นนะครับผม
ครับ
น้องอาร์มลองเปิดให้ท่านผู้ชมดูหน่อย
ได้ครับ
นะครับตัวนี้นะครับน้องอาร์มมีทั้งหมดด้วยกันกี่สีนะ
24ครับ
นั่นอีกสีนึงก็คือสีชมพูแบบนี้นะครับผม้
ใช่แล ว
น่ารักมากเลยนะครับด้วยดีไซน์ของเขาเนี่ยจะเป็นรูปน้องแมวใช่ไหมฮะ
เว ใช่ครับนี่ตรงเคสเขาจะเป็นรูปน้องแมวนั่นเองนี่เปิดแล้วนะครับเรียบร้อย
ไอ้ตรงน้องแมวเนี่ยดีมากเพราะมันเป็นซิลิโคน
อ๋อมันเป็นสีอ๋อใช่ใช่
ด้วย material ที่เป็นแบบซิลิโคนเนี่ยมันทำให้แบบว่าเวลาเราตั้งเฉยๆเนี่ย
อืม
มันจะทำให้แบบกล้องมันไม่ลื่น
ครับ
นะฮะแล้วก็จับถนัดมือ นะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยรองรับแรงกระแทกได้ในระดับหนึ่งด้วยนะฮะ
ครับผม นี่น่ารักมากเลย
ก็ถือว่าเหมาะสำหรับเด็กเหมือนกันนะฮะ
ใช่ครับพี่น้ำเชื่อม
ตัวนี้
อันนี้เดี๋ยวเราลองเข้าสักเกมหนึ่งแล้วกันเป็นเกมดันกล่อง
ได้ครับ น้องอาร์มลองเล่นให้ดูหน่อยเนาะ
ได้ครับ
โอเคครับงั้นเราไปถึง กล้องตัวต่อไปกันเลยนะครับ
ครับผม
เป็นรุ่นที่ใหญ่มาหน่อย
ใช่
ใช่ไหมฮะ
ของอาร์มจะเป็นการ์ตูน digital camera นั่นเองนี่
นะครับมาสลับกันเดี๋ยวพี่แกะให้แล้วก็น้องอาร์มลองเล่าคุณสมบัติคร่าวๆสิ
ได้ครับตัวนี้นะครับผมก็คือคุณสมบัติจะคล้ายๆกับตัวที่พี่น้ำเชื่อมพูดไปตอนแรกแต่ขนาดตัวนี้ของเขาคือหน้าจอเขาก็จะใหญ่กว่าเดิมนั่นเองก็คือหน้าจอของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 3.5 นิ้วนั่นเองครับผม
นี่เลยครับผม 3.5 นิ้วใหญ่มากๆเลยนะฮะ
ใช่แล้ว ใช่ครับแล้วก็ตัวนี้นะครับแบตเตอรี่ของเขาเนี่ยอยู่ที่ 400 มิลลิแอมป์นั่นเอง
อ๋อก็คือเยอะกว่าตัวเมื่อกี้นะฮะ
ใช่แล้วครับแล้วก็เขาเรียกว่า ถ่ายวิดีโอได้ถ่ายรูปได้ก็คือมีให้เลือกถึง Full HD ก็คือ 1080 พิกเซลนั่นเอง
ตัวนี้เท่ากันเนาะ
ใช่ครับเท่ากันหมดเลย
นะครับตัวนี้มากี่สีฮะน้องอาร์ม
ตัวนี้มีทั้งหมด2สีเช่นเดียวกันนะครับก็คือสีชมพูอย่างที่พี่น้ำเชื่อมถือแล้วก็อีกสีนึงคือสีฟ้านั่นเองครับ
สีฟ้านะฮะชมพูและฟ้า
ใช่แล้วนี่
นะครับเป็นสีโทนพาสเทล
ใช่ครับ
โอ้น่ารักอ่ะ
ก็คือน้องๆเหมาะสำหรับทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายเลยนะครับ
แล้ว memory ครับเหมือนกันไหม
เหมือนกันครับผมตัวนี้เมมใส่ได้สูงสุดถึง32กิกนั่นเอง
นะครับเป็น micro
เป็น Micro USB ครับใช่ครับ
SD card micro SD card นะครับเหมือนกันตัวนี้ก็มีสายคล้องคอให้ด้วย
ครับผม ใช่สีชมพูน่ารักมากเลย
นะครับแต่ว่าตัวนี้จะเป็นผูกข้างเนาะ
ครับผมจะเป็นของข้างๆนั่นเอง
ผูกตรงมุมตรงนี้ นะครับมันดีอย่างหนึ่งตรงที่แบบว่าให้น้องๆเนี่ยเขาติดกับมือไว้แล้วก็ถ่าย
ใช่ครับ
หรือไม่ก็จะแบบ
คล้องคอ
แขวนคอได้ด้วย
ใช่
เวลาแขวนมันก็เก๋ๆดีเนาะ
ใช่ครับ
นะครับผมเอาละครับในระหว่างนี้เราไปดู รูปตัวอย่าง
ครับ
ที่ถ่ายจากกล้อง2ตัวนี้กันเลยครับผม เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับ รูปที่น้องๆหนูๆนะครับจากผู้ใช้งานจริงนะครับที่เขาได้ไปถ่ายแล้วเอามาโชว์กัน
ครับผมสวยมากเลยใช่ไหมล่ะ
น้องอาร์มครับ
ครับผมพี่น้ำเชื่อม
บอกตรงๆนะครับว่ากล้องตัวนี้นะครับเหมาะที่จะเป็นกล้องตัวแรกสำหรับน้องๆหนูๆนะครับ
ครับ ครับผมพี่น้ำเชื่อม
เอาละครับน้องอาร์มไหน
ครับ
กล้องที่มีคุณภาพขนาดนี้ทั้งสองกล้องเนี่ยราคาเท่าไหร่พี่อยากรู้แล้ว
ใช่ครับ ตัวนี้นะครับผมเรามีโปรโมชั่นอยู่ด้วยนะครับจากราคาเต็มนะครับของอาร์มก่อนตัวนี้ก็คือกล้องตัวเล็กตัวนี้จากราคาเต็ม590 บาทนะครับผม
ชื่อรุ่นเลยนะน้องอาร์ม
ชื่อรุ่น Children Fun Camera นั่นเองครับ
ราคาเท่าไหร่ของที่
ราคาจาก590ครับผมเหลือ369 บาทนะครับ
โอ้โห
พิเศษสุดๆไปเลย
เฮ้ยมันถูกเกินไปหรือเปล่า
ใช่แล้วครับถูกมากแล้วยิ่งเป็นกล้องสำหรับเด็กนี่คือถือว่าประหยัดแล้วก็คุ้มสุดๆเลย
และในมือผมนี่ก็คือ Cartoon Digital Camera นะครับผม
ครับ
ราคาเท่าไหร่นะครับน้องอาร์ม
ราคาเต็มอยู่ที่690 บาทครับมีโปรโมชั่นพิเศษเหมือนกันอยู่ที่439 บาทครับ
โหถูกมากๆเลยนะครับผม
ใช่ครับผม
คือมันเป็นกล้องที่ต้องบอกว่ามันไม่ใช่ของเล่น
ใช่มันไม่ใช่ของเล่นนะครับตัวนี้
ใช่มันคือกล้องที่สำหรับน้องๆหนูๆจริงๆ
ใช่ครับ
นะครับซึ่งราคาถูกจับต้องง่ายนะฮะ
ใช่ครับ
แล้วก็ต้องบอกว่าตัวนี้ค่อนข้างที่จะเหมือนกับรองรับแรงกระแทกด้วยในกรณีที่แบบน้องๆเขาไม่ตั้งใจ
ใช่ ครับผม
นะครับ โอเคครับผม ต่อไปนะครับน้องอามครับ
ครับพี่น้ำเชื่อม
เรามาบอกใบ้ท่านผู้ชมก่อนว่า เราจะไปแกะกล่องตัวอะไรกัน
สินค้าตัวต่อไปนะครับผมอาร์มจะใบ้ให้มันคือสินค้าที่เกี่ยวกับศิลปะนั่นเอง
อ๋อมาแนวอาร์ต
ใช่แล้วครับ
เอาละครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลย
ไปเลย
เอาแล้วนะครับตอนนี้ก็มาถึงเวลาของสายอาร์ตกันบ้างนะครับน้องอาร์ม
ครับผมพี่น้ำเชื่อม
วันนี้น้องอาร์มเอาสินค้าอะไรมาโชว์ครับ
วันนี้นะครับผมสินค้าที่อาร์มจะเอามานำ เสนอคุณผู้ชมนะครับก็คือเป็นสินค้าแนวอาร์ตเอาใจสายอาร์ตอย่างแน่นอนเลยทีเดียวก็คือแบรนด์ Lucky Cow ตัวนี้เลยครับผม
เย้เย้
เป็นชุดกระเป๋าเขาเรียกว่ากระเป๋าสี Lucky Cow นั่นเอง
งั้นเรามาแกะกันเลยไหมน้องอาร์ม
ได้เลยครับผม
ทำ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 มาแล้วนะครับมาแบบกระเป๋าพักโพ
เย้ พกพาครับผม
เฮ้ยไม่น่าเล่นเลยน้องอาร์มเอานะครับเดี๋ยวจะให้น้องอาร์มช่วยแกะให้ดู
ได้ครับ
โอ้ยถือว่าล็อกดีเหมือนกันเนาะ
ครับผมนี่เลย
มาต่อกันเลยครับผมน้องอาร์มมีอะไรมาบ้าง
ครับ อันนี้เดี๋ยวฝากพี่เชื่อมไว้ก่อนนะครับ
ไอ้ที่ฝากผมนี่คือ
เป็นเขาเรียกว่าสมุด drawing นะครับผมขนาด A5
โอ้ดีมากๆเลยนะครับต่อไปครับน้องอาร์ม
ใช่แล้วครับ ตัวต่อมาเอาเริ่มจากฝั่งนี้ก่อนดีกว่าอันนี้ก็คือเห็นที่เขามีเหมือนกันทั้งสองด้านนะครับผมเขาจะมีทั้งหมด
ครับ
สีละ10อย่างละ12สีนั่นก็คือเป็นสีน้ำนะครับผมแล้วก็เป็นสีอะคริลิกนั่นเองก็คือไล่เฉดมาให้แล้วตามนี้เลยทั้ง สีน้ำแล้วก็สีอะคริลิกอย่างละ12สีครับ
ว้าวเยี่ยมเลย
ครับผมแล้วก็ทางด้านบนนี้ก็คือเป็นเขาเรียกว่าจานอลูมิเนียมนะครับผมเอาไว้ผสมสีนี่เป็นแบบนี้เลย
นะครับ อ๋อ แบบนี้นี่มันค่อนข้างที่จะ ถือว่าแข็งแรง
ใช่ครับปกติที่เราใช้มันจะเป็นจานพลาสติกสีขาวๆอะไรเงี้ยครับแต่อันนี้สามารถใช่มันจะทนกว่าแล้วก็สามารถล้างแล้วก็เก็บได้นานกว่า
เนาะมันน่าจะล้างง่ายกว่านะครับปกติเนี่ยผมเห็นแบบกล่องเซ็ตพวกนี้ก็จะเป็นแบบแถมแบบพลาสติกบางๆอะไรเงี้ยเนาะแต่อันนี้ก็มาแบบเป็นจานอลูมิเนียมเลยค่อนข้างที่จะลงทุนเหมือนกันเนาะ
ใช่แล้วครับ ใช่ ใช่ครับผม
แล้วก็ตัวนี้คืออะไรครับน้องอาม
อันนี้เป็นเขาเรียกว่ายางลบซับคาร์บอนนั่นเองครับผม
ยางลบซับคาร์บอนคืออะไรครับ
เหมือนเวลาเราวาดรูปอะไรอย่างเงี้ยครับไอตัวที่เป็นดินสอของมันจะมีดินสออย่างนี้เหมือนเราวาดมันเป็นผงหรืออะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ใช้อันเนี้ยซับ ให้ผงของดินสออ่ะมันไม่ติดเวลาเราวาดติดส่วนมากตอนเราวาดมันจะติดตรงเขาเรียกว่าอะไรนะฝ่ามือตรงเนี้ยครับ
อ๋อ
ที่มันเป็นดำๆอ่ะนั่นแหละใช่
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
มันมาจากดินสอนั่นเอง
แล้วทางนี้ก็คือสีไม้เนาะน้องอาร์มมีทั้งหมดกี่สีฮะ
ทั้งหมด24สีครับพี่น้ำเชื่อม
โอ้ให้มาเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่แล้วมันไม่ใช่สีไม้ธรรมดามันเป็นสีไม้ระบายน้ำครับ
อ๋อระบายน้ำได้ด้วย
ใช่ครับทั้ง24สีนี้เลย
โอเคครับแล้วตรงนี้ดินสออะไรเอ่ยน้องอาร์ม
เป็นดินสอ HB ครับผม
เอาไว้ดออิ่งได้เลยเนาะ
ใช่ก็คือคู่กับยางลบอันนี้ได้เลยครับ
เยี่ยมเลยครับแล้วก็มาด้วยพู่กันสองหัว
ใช่ครับมีทั้งหมด2หัวเป็นพู่กันหัวเขาเรียกว่าหัวกลมกับหัวแบนนั่นเอง
ถือว่าครบ
ใช่ครับ
มากันครบเลยทีเดียว
ใช่แล้ว
แล้วตรงนี้ครับน้องอาร์ม
อันนี้เป็น กบเหลาดินสอนะครับผมตัวนี้จะมีทั้งหมด2ช่องด้วยกัน
ครับผมสองช่องเอ๊ะอ๋อมีสองขนาดด้วยนะครับ
ใช่เวลาเราอาจจะแบบเขาเรียกว่าตรงหัวสมมติหัวสีตรงนี้อยากให้มันแหลมแล้วก็จะใช้ช่องเล็กหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อนี่ก็ยางลบเนาะ
ใช่ขาดไม่ได้เลยคือยางลบนั่นเอง
โอ้โห ผมเริ่มอยากรู้แล้วว่าของที่ครบขนาดเนี้ยเซตที่ครบขนาดเนี้ยแล้วก็ให้ของดีขนาดเนี้ยเนี่ยราคาเท่าไหร่ฮะ
ครับ ครับผม ตัวนี้นะครับผมบอกได้เลยว่าราคาไม่แพงมาก
ครับผม
และมีโปรโมชั่นด้วยนะครับผมตัวนี้
ขอทราบราคาเดิมก่อนได้ไหม
ราคาเดิมของเขาเนี่ยอยู่ที่790 บาทครับ
เฮ้ยมันก็ไม่แพงนะ
ใช่ครับและเขายังมีโปรโมชั่นลดอีกนะครับ
เลือก ลดอีกเหรอน้องอาม
ใช่แล้วครับ
เหลือเท่าไหร่ครับเนี่ย
เหลือ490 บาทเอง
อุ้ยต้องซื้อแล้วนะเนี่ย
ใช่ครับทั้งเซตนี้คือได้ไปเลยทั้งหมด490 บาทมี56ชิ้นนะครับ
โอ้แล้วกล่องเก็บของมันนี่ก็ถือว่าแข็งแรงทนทาน
ใช่ครับกล่องเขาเป็นไม้
วัสดุก็ดีตัวล็อกก็ดี
ใช่ครับผม
น้องอาร์มครับ
ครับ
งั้นเดี๋ยวเราให้เขา ดู ส่วนประกอบด้านนอกด้วยนะครับ
ได้ครับ
นี่ครับนี่ตัวล็อกของเขา นะครับผม แล้วก็จะมีนี่
ใช่
ที่เป็นบานพับ
ใช่ครับ
โหแน่นหนาจริงๆแข็งแรงจริง
ใช่แล้วครับ
โอเคครับผม สำหรับผลิตภัณฑ์นี้นะฮะ
ครับ
เราก็ไว้แค่นี้แล้วกัน
ครับผม
แล้วโอกาสหน้าเนี่ย
จะเป็นเราจะมาแกะกล่องสินค้าเป็นอะไรต้องติดตามชมกันนะครับ
สำหรับวันนี้
ก็หมดเวลาลงแล้วนะครับผมไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า
สวัสดีคร
สวัสดีครัับบ๊ายบาย
บ